ล่าสุดครับมีข่าวของดาราดังไปทำ Endotine ดึงคิ้วนะครับแล้วมีปัญหาเรื่องของผมไม่ขึ้น เพราะว่าปกติในการทำ Endotine ยกคิ้วเนี่ยเราพยายามลงแผลให้เล็กมีเทคนิคการลงแผลที่ดีเพื่อป้องกันเรื่องของภาวะผมร่วงตรงรอบๆแผล หรือบางคนเป็นคนที่มีรากผมที่ค่อนข้าง sensitive มาก ก็อาจจะมีเรื่องของร่วงตามมาได้จริงๆนะครับแต่พื้นที่มันจะเป็นพื้นที่เล็กๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ประมาณสัก 4-6 เดือนมันจะกลับมาเป็นปกติ ที่มารับการผ่าตัดหลายๆคนเช่น คุณมีหน้าผากที่กว้างมากเกินไปหรือเปล่า อันที่ 2 ก็คือคนที่มีผิวหนังบริเวณหน้าผากค่อนข้างหนา เนื้อคิ้วค่อนข้างหนา อันที่ 3 คนที่หน้าผากนูนมากๆ พวกนี้ทำให้อุปกรณ์เนี่ยมันเข้าไปถึงในตำแหน่งที่เราต้องการทำเนี่ยได้ดีน้อยงั้นเวลาทำมันจะมีความ ดึงรั้งเนื้อเยื่อค่อนข้างเยอะมากงั้นผลที่ตามมาก็อาจจะมีเรื่องของผมร่วงตามมาได้ การผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งโดยเฉพาะการยกคิ้วนะครับ ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญ 1 ก็ต้องประกอบด้วยสถานที่ที่เราทำการผ่าตัด 2 คุณหมอที่ทำการผ่าตัดนะครับ ก็จะต้องเป็นผู้มีความรู้ งั้นถ้า 2 องค์ประกอบนี้ร่วมกันก็จะทำให้เราได้รับผลการผ่าตัดที่ดี แล้วก็มีความปลอดภัยร่วมด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้เรื่องของการดูแลหลังผ่าตัดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลหลังการผ่าตัดดมยาของเรานะครับ เรื่องของการติดตามและการทำความสะอาดแผล แล้วก็เฝ้าระวังภาวะต่างๆนะครับ แล้วก็มีการติดตามผลการผ่าตัดเป็นระยะระยะครับ